สวัสดีค่ะ วันนี้ประหยัดมาเที่ยวงานงิ้วนะคะ น่ากินมากผลไม้ ขนมเบื้อง งานแสดงสินค้าหลากหลายแบบนะคะ
มีท่านผู้อำนวยการสองท่าน ผู้อำนวยการสาวสองท่าน จะมาช่วยเป็นพิธีกรวันนี้ด้วยนะครับ
ผัดไทย
ท่านผู้อำนวยการนวรัตน์พลสาร ครับ นวรัตน์พระสารนวรัตน์พระสารผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสงเปลือยครับ
คุณน้องห่อเท่าไหร่อ่ะ อ่าเอาห่อหนึ่ง
ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะครับ ท่านผู้อำนวยการพวันรัตน์พวันรัตน์หานเชิงชัยครับ
เป็น ผัดไทยน่ากินมาก
รัตน์หานเชิงชัยโรงเรียนไหนครับท่านผู้อำนวยการ บ้านทุ่งชมพูโอ้รอน้ำด้วยเนาะ วันนี้ท่านจะมาช่วยเป็นพิธีกรให้กับพวกเราครับ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะทางกาชาด กิ่งกาชาดอำเภอภูเวียงนะคะอ่าก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณท่านรองทวีนะคะท่าน ท่านกำนันพรทวีพิโรจน์นะคะ
น่ากิน
ดิฉันนะคะนวรัตน์พระสารค่ะตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสงเปือยค่ะใกล้ๆภูเวียงนี่เองค่ะ
ค่ะดิฉันนะคะนางสาวพระวรรณรัตน์หานเชิงชัยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งชมพูค่ะขอเสียงตำบลทุ่งชมพูหน่อยค่ะ
ค่ะ อ้าวกุดขอนแก่นค่ะสองเปือยค่ะสองเปือยวันนี้ทราบข่าวว่าตะกี้นี้เป็นท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดขอนแก่นท่านสุทธิรักษ์ดวงตาน้อยพร้อมกับคุณนายท่านได้มาร่วมบริจาคนะคะ จำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทนะคะกาชาดช่วยเราเราช่วยกาชาดค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกกิ่งกาชาดของเรานะคะท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนแล้วก็เป็นแม่งานหลักใช่ไหมคะท่านผู้อำนวยการ
ค่ะ ค่ะ ใช่วันนี้ท่านได้ให้โอกาสพวกเราด้วยนะคะในส่วนหน่วยงานทางการศึกษานะคะก็ได้มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันนะคะช่วยกับกิ่งกาชาดอำเภอภูเวียงนะคะในส่วนราชการในส่วนของโรงเรียนก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะมองเห็นแวบๆอยู่นะคะใช่
ไม่มีแล้วเหรอ
ค่ะ
คุณครูอรไทยนาคเกษตรไหมคะ
อ่าแน่
คุณครูพี่อคนสวยนะคะ
ใช่เลยค่ะ
วันนี้ท่านแล้วก็ลูกสาวใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องน้องอะไรนะคะพอนวล
น้องอะไรคะพี่ออคะ น้องน้ำผึ้งค่ะ
น้องน้ำผึ้งนะคะ
น้ำผึ้งคนสวย
สองท่านนี้มาช่วยอุดหนุนแล้วใช่ไหมคะช่วยอุดหนุนกาชาดแล้วเนาะค่ะ
อ่า ค่ะ ยี่สิบบาทยี่สิบบาทนะคะยี่สิบบาทเพียงแค่ยี่สิบบาทเองท่านนายกสุธิรักษ์พร้อมกับคุณครูสำราญรวมกันเนาะจับฉลากเยอะๆนะคะท่านนะคะจับฉลากเยอะๆ
อยู่อยู่ในตรงนี้มีอะไรบ้างคะท่านผอ.นวรัตน์คนสวยค่ะ
ก็จะเป็นอ่าตรงนี้ค่ะเราก็จะไปตักตักเอาเขาเรียกว่าตักเอาอะไรตัว
มี
ไปไปหนูไปแน่
มัจฉาชาตินะคะ
เราไม่ใช่หลักกาชา
เราเดินออกทะลุหาแม่ได้ไหมตรงนู้น
ตักมาแล้วก็นำไปส่งก็จะมีแผนกรับแผนกรับอยู่ในเต็นท์ด้าน
อ๋อเหรอ ไม่อยากดูว่าทำไมวันนี้ใครมาทำไมคนน้อยจัง
เรียนเชิญนะคะท่านผู้มีเกียรตินะคะทุกท่านเดินผ่านไปผ่านมาเที่ยวชมงานงิ้วในค่ำคืนนี้นะคะ
อ๋อยังไม่ถึงเวลา
ทำบุญร่วมกันนะคะ
แล้วในมัจฉากาชาดนี้นะคะฉลากของเราเนี่ยอะไรกี่บาทเผื่อบางท่านยังไม่รู้ค่ะว่าเราจะต้อง กี่บาทเราถึงจะได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ค่ะยี่สิบบาท ยี่สิบบาทเท่าไหร่คะ ยี่สิบบาท รางวัลใหญ่ก็คือ
อันนี้ยำค่ะ
รางวัลรถจักรยานยนต์นะคะ
จ้า
ที่ห้าอย่างนะคะ
แม่น้อย ติ่มซำ เกาลัดเกาลัด
อ๋อนี่เหรอ
ประหยัดก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากรับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ